ทุกคนครับ ผมไปเจอสินเชื่อตัวหนึ่งมาครับ มันแปลกและน่าสนใจครับ ก็เลยเอามานำเสนอในวันนี้ดูครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนคงเคยได้ยินนะครับว่าสินเชื่อเงินก้อนเนี่ยมันจะมีหลากหลายประเภทก่อนนะ ประเภท ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมเงินก้อนทั่วไปที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สินเชื่อประเภท Nano Finance ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือสินเชื่อแบบ Pico Finance นะครับหลายคนนะครับที่สมัครเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเงินก้อนไม่ผ่านจากแบงก์ต่างๆ หรือว่าสถาบันการเงินต่างๆนะครับ ประเภท non bank ก็ตามนะครับ ส่วนมากมีฮะกลุ่มหนึ่งที่จะหันมาสมัครหรือกู้นะฮะแบบ Pico Finance นะครับ แล้ว Pico Finance เขาคืออะไรทุกคนรู้หรือยังนะครับ ผมขอเกริ่นข้อมูลดีๆจากกระทรวงการคลังให้ฟังนะครับผม สินเชื่อ Pico Finance เป็นชื่อเรียกของสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับครับ หรือก็คือสินเชื่อในระบบเพื่อรายย่อยในท้องถิ่นครับผม แต่คำว่าในท้องถิ่นเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในภูมิภาคไหนจังหวัดไหน ก็สามารถสมัคร Pico Finance ของจังหวัดนั้นได้นะครับ โอกาสมันจะสูงกว่า กว่าการข้ามจังหวัดหรือข้ามโซนภูมิภาคครับผม ตัวนี้มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แทนการกู้ยืมนอกระบบนะครับ ซึ่งสถาบันการเงินไหนนะครับ หรือผู้ประกอบการท่านไหนนะครับ ที่จะประกอบธุรกิจสินเชื่อ Pico Finance เนี่ยเขาต้องมีใบอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเท่านั้นนะครับ โดยมีวิธีตรวจสอบนะครับว่าเขาได้รับใบอนุญาตหรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสามห้าเก้า ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังแล้วเช็คก็ได้นะครับ ในคลิปเก่าๆนะครับผมเคยมีสอนวิธีการเช็คจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงการคลังไปแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านะครับปัจจุบันนี้การเช็คอย่างเนี้ยไม่พอแล้วครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็สวมรอยบริษัทที่มีตัวตนอยู่จริงครับ ก๊อปมาทั้งชื่อทั้งโลโก้อะไรพวกนี้เลยครับ แล้วก็มาสวมรอยหลอกพวกเราครับผม อันนี้ต้องระวังนะครับ ทุกวันนี้ผมถึงบอกว่าใครที่ไปเจอสินเชื่อตัวใหม่ๆ ชื่อแปลกๆอะไรที่ไม่ชัวร์นะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่ง inbox มาทักถามกันใน Facebook Messenger ของเพจ Facebook Pepper Moji Variety ก็ได้นะครับ เสียเวลาเพิ่มนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเราจะได้ไม่เสียรู้กับกลโกงของมิจฉาชีพนะครับ อ่ะกลับมาเรื่องของเราต่อนะครับ เก็บความรู้อีกนิดหนึ่งสั้นๆนะครับ ก็คือว่าเจ้า Pico Finance ตัวนี้เวลาเขาปล่อยกู้นะครับ วงเงินกู้จะต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อสัญญาต่อรายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแต่ก่อนกระทรวงการคลังนะครับเขากำหนดเพดานดอกเบี้ยไว้ห้ามเกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับหลังช่วงยุคโควิดมานะครับเขาลดเพดานดอกเบี้ยห้ามเกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่าจะขยับขึ้นในปีนี้หรือปีหน้าอะไรยังไงต้องติดตามข่าวอีกทีนะครับ แต่ปัจจุบันไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ณ วันนี้นะ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ครับ ซึ่งหลาย ๆ ที่นะครับที่เป็นผู้ประกอบการที่ให้บริการสินเชื่อ Pico Finance นะครับ อาจจะมีทั้งมีทั้งมีหลักประกันนะครับ หรือบางที่ไม่จำเป็นต้องมีหลักประกันก็ปล่อยครับ และนี่นะครับคือรายละเอียดของ Pico Finance นะครับ สินเชื่อ Pico Finance อันนี้ฟังไว้เป็นความรู้นะครับ ส่วนกลับมานะฮะในสินเชื่อในวันนี้เป็นสินเชื่อประเภทพิโกไฟแนนซ์ของยี่ห้อหนึ่งที่เราไปเจอมานะครับ ผมเห็นว่าน่าสนใจนะครับ แล้วมันแปลกดีนะครับ ก็เลยนำมาเสนอในวันนี้นะครับ ยังไงลองมาติดตามชมกันดูนะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดถึงสินเชื่อตัวนี้ครับ สินเชื่อในวันนี้นะครับคือเงินก้อนแบบพิโกไฟแนนซ์นะครับ ยี่ห้อนี้เลยครับเฮงเฮงพิโกกรุงเทพนะครับ ยังไงคลิปนี้นะฮะผู้ชมอย่าลืมชมแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ซึ่งเริ่มมาจากว่ามีผู้ชมสอบถามมาถึงตัวนี้นะครับ ผมก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วผมก็ได้แอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยนะครับ ผมก็คุยว่ามีสินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อประเภทพิโกไฟแนนซ์ไหมใช่ไหมฮะเขาก็ส่งใบสมัครมาให้ผมทางไลน์นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาส่งสไลด์มาให้ผมทางไลน์นะครับ อย่างแรกเลยเขาบอกว่ารู้หรือยังนะครับ ตอนนี้สินเชื่อของเขาเนี่ยไม่ต้องฝากสมุดบัญชีธนาคารและบัตร เอ ที เอ็ม แล้วนะคะ แสดงว่าแต่ก่อนเขาปล่อยสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ของเขาเนี่ยแบบมีหลักประกัน หลักประกันของเขาก็คือสมุดบัญชีธนาคารหรือพวกบัตร เอ ที เอ็ม นั่นเอง แต่ปัจจุบันเขาไม่ต้องมีหลักประกันแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับมาดูคุณสมบัติผู้สมัครที่เขาส่งมาให้ผมดูนะครับ คุณสมบัติผู้กู้ของเขามี แปด ข้อครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าให้เราจับกลุ่มกันมา สาม คนครับผม สองนะฮะเป็นพนักงานประจำรายเดือนนะครับ แล้วก็สามนะเรื่องของอายุงานขอ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ สี่นะครับรายได้สุทธินะมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปครับ ห้านะครับคุณจะต้องมีที่พักอาศัยหรือมีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร หรือทำงานในกรุงเทพมหานครนะครับ เท่ากับว่าตัวนี้เขาปล่อยคนกรุงเทพนะครับผมหรือคนต่างจังหวัดที่มาทำงานที่กรุงเทพนี่ครับผมหกนะครับมีโทรศัพท์มือถือหรือมีโปรแกรม ไลน์ นี่เองนะครับผมเจ็ดนะครับมีแอปธนาคารบนมือถือนะครับแปดนะครับอายุของผู้สมัครนะครับเขาต้องการ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ ปีครับ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อที่เขาให้ไว้ก็คือ ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม หก หนึ่ง หก แปด ห้า นะครับเฮงเฮงพิโกกรุงเทพนะครับมี Facebook เขาด้วยนะครับคุณสมบัติที่ว่ามาว่าแปลกก็คือการที่จะต้องจับกลุ่มกันสามคนนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับกองทุนหมู่บ้านครับผมเขาก็ต้องจับกลุ่มกันสามคนเช่นกันแล้วเขาก็จะให้ไขว้กันในการรับประกันการกู้ครับแล้วเรามาดูนะครับว่าเอกสารที่เขาต้องการเนี่ยมันเยอะหรือน้อยหรือยากหรือง่ายยังไงนะครับข้อแรกเลยเขาบอกว่าใบสมัครใบสมัครที่เขาส่งมาให้ผมอย่างนี้นี่แหละฮะแล้วก็ข้อสองนะครับสำเนาบัตรประชาชนสามแผ่นนะครับข้อสามสำเนาทะเบียนบ้านสามแผ่นนะครับข้อสี่นะครับสลิปเงินเดือนนะครับเอาตัวจริงย้อนหลังหกเดือนล่าสุดนะครับข้อห้านะครับสำเนาบัตรพนักงานของเรานะครับข้อหกนะครับแผนที่บ้านนะครับพร้อมรูปถ่ายบ้านบวกทางเข้าบ้านนะครับ สามถึงห้า รูปนะครับโอ้ เริ่มละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ยข้อเจ็ดนะครับใบรับรองการทำงานหนึ่งใบนะครับโดยที่ออกให้ไม่เกินสามสิบวันนะครับข้อแปดใบเสร็จค่าโทรศัพท์มือถือหรือใบเสร็จค่าต่างๆนะครับข้อนี้ผมตีความได้ครับก็พวกใบเสร็จต่างๆนะครับที่เป็นชื่อเรานะครับไม่ว่าเป็นค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟนะครับพวกนี้น่าจะใช้ทดแทนกันได้ครับข้อเก้านะครับ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับเอาที่เป็นเงินเดือนเข้านะสิบนะครับใครที่อยู่บ้านเช่าก็ใช้สำเนาสัญญาเช่าบ้านหนึ่งชุดครับผมตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเช่าบ้านออกให้ไม่ยากครับมันทำกันง่ายๆนะครับสำหรับผู้เช่ากับผู้ให้เช่าครับผมจากเอกสารสิบข้อที่ว่ามาส่วนตัวผมนะถือว่าเยอะไหมเยอะละเอียดอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าใครมีครบนะครับผมตัวนี้ผมว่าน่าสนใจอยู่นะครับมีโอกาสผ่านสูงนะครับเพราะว่าเขาเอาละเอียดเลยนะครับอีกทั้งนะครับที่ละเอียดเนี้ยเขาไม่เช็คบูโรนะครับเนี่ยเขาส่งอีกสไลด์หนึ่งมาให้ผมดูนะครับว่าติดบูโรหรือ blacklist เนี่ยกู้ได้ไหมเขาบอกว่าลูกค้าท่านไหนที่ติดเครดิตบูโรไม่ต้องเป็นห่วงนะครับบริษัทเขาเนี่ยไม่ได้เช็คเครดิตบูโรหรือ blacklist ครับลูกค้าสนใจสามารถยื่นสมัครได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำอีกทีนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วถ้าใครสนใจดูแล้วคุณสมบัติที่ว่าไปเยอะแยะนี่แหละกับเอกสารที่ว่าไปเฮ้ยเราเข้าข่ายเรามีครบนะครับผมขอย้ำอย่างหนึ่งนะครับเราจะต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆในการสมัครนะครับผมถ้าเขามีค่าโอนโน่นโอนนี่นะครับให้ตีความให้ระวังไว้เลยนะครับอันนี้ผมพูดกันไว้เผื่อว่าเราไปเจอสินเชื่อปลอมนะครับที่เขาเอาโลโก้กับเอาชื่อบริษัทมาสวมรอยครับผม ส่วนวิธีสมัครสินเชื่อเงินก้อนตัวนี้นะครับถ้าใครฟังคุณสมบัติแล้วน่าจะเข้าข่ายแล้วน่าสนใจนะครับสามารถโทรไปสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สาม หก หนึ่ง หก แปด ห้า นะครับผมซึ่งสามารถโทรได้ในเวลาทำการนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับพอโทรไปเสร็จนะครับเขาส่งใบสมัครให้เราใช่ไหมครับเราก็กรอกเตรียมเอกสารแล้วก็สามารถส่งกลับไปที่บริษัทเขาได้หรือเราจะสามารถ walk in เข้าไปสมัครที่บริษัทเขาก็ได้นะครับเขาก็มีที่อยู่บริษัทตามนี้เลยครับอยู่แถวนวลจันทร์บึงกลุ่มกรุงเทพนะครับผมลูกค้าสามารถยื่นเอกสารได้ด้วยตนเองนะหรือจะส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์ก็ได้ครับ